สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอ 10 อันดับฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุดในโลก อันดับที่ 10 แกรรี่ ลีอองริดเวย์วัย 54 ปี แกรรี่ได้รับฉายาว่านักฆ่าแห่งลุ่มน้ำเขียว เขาประกอบอาชีพเป็นช่างทาสีรถบรรทุกในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ในตอนแรกเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม 48 คดีตลอดช่วงปี 1980 ถึง 1990 แต่เชื่อกันว่าเขาได้สังหารเด็กหญิงและสตรีวัยรุ่นอย่างน้อย 71 ราย ทำให้เขากลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีผลงานมากเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา โดยเลือกเหยื่อที่เป็นโสเภณี เขาจะตีสนิทและเกลี้ยกล่อมให้เหยื่อคล้อยตามเพื่อหลับนอนด้วยกัน หลังจากนั้นเมื่อเหยื่อเผลอก็จะรัดคอเหยื่อจากด้านหลังจนเหยื่อขาดอากาศหายใจตาย เขาถูกจับกุมได้ในปี 2001 และถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยจะไม่มีการปล่อยตัว ปัจจุบันเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ในคุกอย่างสงบ อันดับที่ 9 อังเดร ชิคาทีโร่ วัย 57 ปี มีฉายาว่าคนขายเนื้อแห่งรอสตอฟ โดยเริ่มก่อคดีในปี 1978 ถึง 1990 ผู้ซึ่งการล่วงละเมิดทางเพศ ฆาตกรรมและทำร้ายผู้หญิงและเด็กอย่างน้อย 52 คน โดยเหยื่อส่วนมากจะเป็นคนไร้บ้าน ความน่ากลัวนอกจากการฆ่าแล้วยังกินศพอีกด้วย เขาเป็นคนที่ไร้สมรรถภาพทางเพศแต่จะถึงจุดสุดยอดได้ก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงร้องจากความหวาดกลัว อันดับที่ 8 บรูโน่ ลุกวัย 36 ปี มีความพิการทางสติปัญญาเล็กน้อย ทำงานเป็นคนขับรถม้า เขาเป็นที่รู้จักดีกับตำรวจท้องที่ว่าเป็นหัวขโมย เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อมโยงเขากับเหยื่อฆาตกรรมอย่างน้อย 51 ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่เชื่อกันว่าเขาฆ่าคนไปกว่า 80 คน ไม่เคยถูกพิจารณาคดีในข้อหาฆาตกรรมใดๆเลย โดยประกาศว่าเขาเป็นคนวิกลจริต ซึ่งต่อมาได้ทำการทดลองทางการแพทย์กับเขาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเมื่อการทดลองผิดพลาด อันดับที่ 7 จาเวต อิกบันวัย 40 ปี เป็นฆาตกรต่อเนื่องและล่วงละเมิดทางเพศเด็กชาวปากีสถาน ซึ่งเขารับสารภาพว่าข่มขืนและสังหารเด็กชายกว่า 100 คน ซึ่งทุกคนมีอายุระหว่าง 6-16 ปี เขารัดคอและแยกชิ้นส่วนเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กหนีภัยสงครามหรือเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ตามถนนในเมืองลาฮอร์ หลังจากล่วงละเมิดทางเพศจึงกำจัดศพของพวกเขาโดยใช้ถังกรดไฮโดรคลอริก และทิ้งลงในแม่น้ำในท้องถิ่น เขาอ้างว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุฆาตกรรมคือความโกรธแค้นต่อความอยุติธรรมของตำรวจ อิกบันถูกตัดสินประหารชีวิต ศาลตัดสินว่าคุณจะถูกรัดคอตาย จากนั้นร่างกายของคุณจะถูกหั่นเป็น 100 ชิ้นและใส่กรดแบบเดียวกับที่คุณทำกับเหยื่อ อันดับที่ 6 เฮนรี่ ลีลูคัส วัย 64 ปี เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ตาบอดข้างหนึ่ง หรือที่รู้จักในชื่อนักฆ่าคำสารภาพ ฉายานี้ได้เพราะเขาชอบโอ้อวดถึงการฆ่าคนนู้นคนนี้ เหยื่อส่วนมากที่เขาสังหารจะเป็นนักท่องเที่ยวที่รอรถตามท้องถนนของรัฐฟลอริดา เขาสารภาพว่าศพแรกที่เขาฆ่าเป็นผู้หญิงวัย 17 ปี เพราะอยากลองมีเซ็กแต่เหยื่อขัดขืน หลังจากฆ่าก็ฝังศพไว้ในป่าแถวนั้น คาดว่าเหยื่อของเขามีประมาณ 100 คน แต่เขาถูกตัดสินแค่ 11 คดี โดยถูกตัดสินประหารชีวิต และอยู่ในแดนประหารทั้งหมด 15 ปีจนได้ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตแทน ต่อมาเขาเสียชีวิตในคุกจากภาวะหัวใจล้มเหลว อันดับที่ 5 H.H. Holmes วัย 34 ปี หรือที่รู้จักกันดีในชื่อดร.เฮนรี่ ฮาวเวิร์ด โฮม เป็นนักต้มตุ๋นฉ้อโกงชาวอเมริกัน และเป็นฆาตกรต่อเนื่องปีค.ศ. 1891 ถึง 1894 ตำนานส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเขามีชื่อว่าปราสาทสังหาร ซึ่งเป็นอาคาร3ชั้นที่เขาสร้างขึ้นในชิคาโก โดยอ้างว่าตึกดังกล่าวมีห้องทรมานลับ ประตูกล ห้องปล่อยแก๊สและโรงเผาศพ เขาได้สังหารเหยื่อไปกว่า 200 คน เขายอมรับสารภาพว่าฆาตกรรมไปแค่ 27 คน เนื่องจากการผสมผสานระหว่างการสืบสวนของตำรวจที่ไม่มีประสิทธิภาพ จึงไม่มีพยานหลักฐานเอาผิดครบทุกคน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหาฆาตกรรมและถูกแขวนคอตาย อันดับที่ 4 เปโดร อลองโซ โลเปส วัย 75 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อสัตว์ประหลาดแห่งเทือกเขาแอนดีส เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวโคลัมเบีย เขาถูกตัดสินจำคุก 7 ปีฐานขโมยรถยนต์ ในช่วงที่ถูกคุมขังนี้เขาถูกนักโทษอีก 3 คนข่มขืน ซึ่งต่อมาเขาฆ่าคนพวกนั้น ส่งผลให้โทษของเขาถูกขยายออกไปอีก 2 ปี หลังออกจากคุกเขาได้สังหารเด็กผู้หญิงไปแล้วกว่า 100 คน แต่เขาได้อ้างว่าสังหารผู้คนไปแล้วกว่า 300 คน และได้รับการยกย่องจากหลายคนว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องและข่มขืนที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อถามถึงแรงจูงใจในการฆาตกรรมมีรายงานกล่าวว่า ฉันสูญเสียความบริสุทธิ์ไปเมื่ออายุ 8 ขวบ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจทำแบบเดียวกันกับเด็กผู้หญิงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และในไม่ช้าคำสารภาพของเขาก็นำไปสู่การยืนยันยอดรวมทั้งหมด 110 ศพ เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมและถูกจำคุก 16 ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกสูงสุดในขณะนั้น อันดับที่ 3 กิลเดเรียวัย 35 ปี เป็นอัศวินและคนสนิทของจานดักวีรสตรีที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศส จากนั้นแจนถูกศัตรูจับตัวและถูกเผาทั้งเป็น กิลรู้สึกเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ หลังจากนั้นกิลออกทำสงคราม เขาฆ่าคนจนเป็นเรื่องปกติและเชื่อเรื่องการขายวิญญาณให้ซาตาน และมีความเชื่อว่าเลือดของคนสามารถเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนเป็นทองคำได้ ทำให้เขาเริ่มรวบรวมเด็กผู้ชายจากทุกที่มารวมตัวกันเพื่อสังเวยชีวิตให้แก่ซาตาน เด็กทุกคนจะถูกผ่าท้องและควักไส้ออกมา บางครั้งก็จะข่มขืนเด็กที่เสียชีวิตแล้ว อีกทั้งยังสะสมศีรษะของเด็กเป็นจำนวนมาก แต่จะเลือกเก็บของเด็กที่เขาคิดว่าหน้าตาดีมาประดับปราสาทของเขา มีการพบศพของเด็กที่ไม่มีศีรษะคาดว่าประมาณ 1,500 คน และต่อมากิลถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการแขวนคอ อันดับที่ 2 อลิซาเบธ บาโทรี ฉายาของเธอคือแวมไพร์กระหายเลือด เป็นคนในตระกูลบาโทรี ซึ่งมีความเกี่ยวดองกับพระมหากษัตริย์ฮังการีในสมัยนั้น มีอำนาจมากมาย และเธอเชื่อเรื่องความเป็นอมตะด้วยการอาบเลือดแทนน้ำ เธอจึงสั่งให้คนรับใช้ไปรวบรวมสาวบริสุทธิ์ที่เป็นชาวบ้านจากทุกพื้นที่เพื่อเอาเลือดออกมา มีการสอบพยานกว่า 300 ปากที่ระบุว่าเธอล่อลวง ลักพาตัว ทรมานและฆ่าเด็กสาวในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังพบหลักฐานหลายอย่างเช่น ศพชิ้นส่วนมนุษย์ และเด็กสาวที่พบว่าถูกคุมขัง เธอถูกจับพร้อมกับผู้สมรู้ร่วมคิดอีก 4 คน ในข้อหาทรมานและฆาตกรรมเด็กสาว จำนวนเหยื่อที่มีการระบุในการไต่สวนอยู่ที่ 650 ราย แต่จำนวนนี้มาจากการกล่าวอ้างของสาวรับใช้ แต่เธอกลับรอดพ้นโทษประหารชีวิตและถูกคุมขังในปราสาทจนกระทั่งเสียชีวิต และคนสุดท้าย หลุยส์การาวีโตหรือที่รู้จักในฉายาอสูรกายแห่งไร่อ้อย เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวโคลัมเบีย ผู้กระทำความผิดทางเพศ เหยื่อของเขามีอายุระหว่าง 6-16 ปี จากการสอบปากคำเขาสารภาพว่าสังหารเหยื่อไปทั้งหมด 1,800 คนในช่วงปี 1982 ถึง 1999 เขาได้รับการประเมินว่าได้ข่มขืนและทรมานผู้เยาว์อย่างน้อย 200 คน และสังหารผู้เยาว์อีก 189 คนในโคลัมเบีย เขาถูกจับกุมข้อหาพยายามข่มขืนโดยถูกต้องสงสัยเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งเขารับสารภาพ ศาลพิพากษาให้การาวิโตต้องรับโทษจำคุกรวม 1,853 ปี ทำให้เขากลายเป็นผู้ล่วงละเมิดเด็กที่มีผลงานมากที่สุด และเขาได้บอกว่าถ้าเขามีโอกาสออกมาจากคุกก็ยังจะฆ่าคนอยู่ดี ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ